สิพามาเบิ่งเห็ดเด้อพี่น้อง มื้อนี้เห็ดหลายคัก เห็ดหลายคัก แต่ว่าบ่เก็บ ได้หลายแล้ว อยู่ริมถนน ในป่าริมถนนนะจ๊ะ เห็ดมีแต่ดอกงามๆ เด้อพี่น้อง พุ้น แต่ว่ายายฉิมจะบ่เก็บแล้ว เพราะว่ามันหลายแล้ว อยู่บ้านน่ะ พุ้นดอกเห็ดอะ ดอกสวยงาม เบิ่งพุ้น เกลี้ยงมุยลุยอยู่ เกลี้ยงมุยลุยอยู่ป่านี่ พุ้นจ้ะ แม่นหมดอยู่นำใบหญ้านี่ กะเห็ดทั้งนั้นเลย เห็ดทั้งนั้นเลยจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ พุ้น เอา สิเหยียบเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ป่าก็บ่ได้ว่าเข้าไปเลิกดอก อยู่แก่ถนนหม่องนี้ล่ะ แต่เห็ดมันก็หลาย มื้อนี้เข้ามาหาเห็ดนางรม เห็ดยา ป่าริมน้ำ ป่าริมน้ำก็เลยมาเจอเห็ด ที่จริงอะ เจอทุกที่พี่น้องเอ๋ย เจอจนบ่เก็บ เจอจนบ่เก็บ อันนี้เห็ดยาฆ่าเชื้อ ได้ดอกอ่อนดอกหนึ่ง วิธีสังเกตดอกอ่อนบ่อ่อนก็คือ ขาวๆ แบบนี้เด้อจ้ะ ถ้าแบบนั้นอะ คือมันเฒ่าแล้ว เอาเห็นบ่ล่ะ นั่น ดำๆ จั่งซั้นเฒ่าแล้ว อันนี้เป็นเห็ดยาฆ่าเชื้อ เป็นหวัดเจ็บคอนี่ ต้มกินคือชานี่ดี นี่ดี เพราะว่าช่วงติดโควิดก็ได้ยาตัวนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวจะเลาะริมน้ำนี่ ไปละพี่น้อง ไปเลาะ ไปเอาสมบัติก่อน ถิ่มไว้ทั่วทีป ถิ่มไว้ทั่วทีป จะข้ามคลองนะคะ ป่าเห็ดอยู่ทั่วทีป จากตรงนี้ไปเนี่ยค่ะ ตรงที่ป่าเห็ดตรงนี้ไป ไปถึงนู่นเป็นสายเลยค่ะ มีแต่เห็ดแนวเดียวนะคะ แค่นี้แหละค่ะ มอยมอย